ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าชีวิตของคนเรานี้ เกิดมาไม่เหมือนกันนะ สมัยเมื่อแปดสิบปีก่อนโน้น ชีวิตเป็นด้วยความยุ่งยาก ไม่ว่าจะเป็นสำเพ็งไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแถวเนี้ย เป็นที่มาของเรือที่เดินทางมาจากประเทศจีน คนจีนจากโพ้นทะเล ก็มาอยู่แถวสำเพ็งแถวเยาวราชเยอะมากมายเป็นที่สุด เริ่มต้นชีวิต ด้วยการเทกระโถนบ้าง ชงน้ำชาบ้าง เป็นเด็กในสำนักมารบ้างเป็นกุลีบ้าง กว่าจะขึ้นมาแต่ละขั้นแต่ละตอนยากลำบาก แต่ชีวิตเหล่านี้เหมือนการเรียนรู้ ทับทวีทับทวีมาเรื่อยๆกลายเป็นประสบการณ์ของชีวิต อาเจก เซ้งแซ่เจงก็เฉกเช่นเดียวกัน นักสู้ชีวิต ว่ากันว่า แถวเยาวราช แถวสำเพ็ง แถวทรงวาดเป็นท้องมังกร ใครที่มาอยู่แถวเนี้ย สร้างสมประสบการณ์เยอะมากเป็นที่สุด เซ้งแซ่เจงก็เฉกเช่นเดียวกัน นอกจากส่งน้ำแข็ง ช่วยพ่อช่วยแม่ เป็นกุลีเป็นเถ่าชิว นอกจากนี้แล้ว ก็ได้ทำงานเรื่อยๆเงินเดือนไม่กี่บาท ประสบการณ์หลากหลายอย่างที่เขาบอกไว้ เดินสะพานมากกว่าเดินถนนกินเกลือมากกว่ากินข้าว เจ็กเซ้งแซ่ เจงก็เฉกเช่นเดียวกัน กว่าจะสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองเป็นลำดับลำดับ จนกระทั่งมีทุกอย่างครบถ้วนโดยประการทั้งปวง ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านเล่ ผ่านคน ผ่านวิถีชีวิตมายาวนาน จนกระทั่งประสบความสำเร็จในชีวิต ส่งลูกไปเรียนอังกฤษ ไปอยู่อเมริกา และตัวเองก็ประสบความสำเร็จในชีวิต มีสวนทุเรียน บ้านสวนแผ่นดินทอง สวนทุเรียนก้านยาวที่ผ่านกระต่ายกำแพงเพชร ในกรุงเทพมหานคร ก็มีบ้านอยู่อย่างสบาย ไปกลับแต่ว่า ความสุขใจในการที่หนหลังยังมี นึกคาใด ก็มีความรู้สึกอ๋อ นี่นักเลงหัวลำโพง นี่นักเลงตลาดน้อย นี่นักเลงทุกที่ กลายเป็นความรู้สึกฟื้นความหลังและมีความสุข ปัจจุบัน ปฏิบัติธรรม นั่นก็คือว่า ได้มีโอกาส ดูพุทธานุสติดูพระ ธรรมานุสติสังฆานุสติปฏิบัติธรรม แล้วก็ ระลึกถึงความหลัง มีความสุขในการดูแลลูกหลาน มีความสุขในการดูแลครอบครัว และมีในความสุขเป็นผู้ให้ ทัทะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ ย่อมเป็นที่รัก อาเจกเซ้งแซ่เจง ให้สิ่งที่ดีกับคนที่ดีเสมอ ให้สิ่งที่งดงามกับคนที่งดงามเสมอ ให้สิ่งที่อลังการกับคนที่จะมีความอลังการเสมอ พุทโธเงินมาธัมโมเงินมีสังโฆเงินเหลือ เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะเข้าของไหลมานะชาลีติเอหิจิตตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติ